ทำกระเบอร์ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โบกัสทำสีผมนะคะทำสีน้ำเงินเป็นไงบ้างสวยไหมคะ โอ้ยเห็นหน้าสดกันเลยทีเดียวนะวันนี้เนี่ยหน้าใสไหมคะโอ้ยไม่เอาโปด้วยค่ะนะคะ วันนี้ก็ข่าวเมาส์อะไรหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อนๆเอาออกไปอีดำเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นคลิปเสกโลโซหรือยังคะที่แบบว่าเขาเนี่ยเอากีตาร์มาตีอยู่กลางเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับพี่เสกโลโซของเราหรอ จริงๆเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเสกโลโซมากๆเหมือนกันเพราะว่าพี่เสกเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็แต่งเพลงเองแล้วเวลาโซโล่แต่ละเพลงเนี่ยมันกินใจไงแต่เพราะว่าพฤติกรรมที่มันออกมาเนี่ย มันดูป่าเถื่อนมากเลยนะคะพี่เสกขา แต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยพี่เสกประมาณวันที่4วันที่5ใช่ไหมพี่เสกก็จะมาออกมาแถลงข่าวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปยังไงก็ติดตามหาดูคลิปกันได้แล้วกันเนาะกับที่พี่เสกโลโซเนี่ยเขา อารมณ์ป่าเถื่อนมากเลยที่อยู่บนเวทีแล้วก็มีการฟาดกีตาร์ตอนที่เขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นเนาะว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ กับการแสดงคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซนะคะ พี่โบกัสมันพี่แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่โบกัสมันดูแบบว่าแอบเถื่อนๆนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะยังไงถ้าใครได้ดูคลิปแล้วก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะวันนี้พี่โบกัสต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ